สิบคนเนาะสิบคนเนาะแจกอั่งเปาตอนสิบสิบคนนะ ได้ไหม แจกอั่งเปาสิบคน วันนี้พี่เพิ่งจะสอนเรื่อง วายสเตนเนอร์ เออ เมื่อวานมีคนถามเรื่อง วายสเตนเนอร์ มาใช่ไหม น้องทูนไม่ต้องจดเดี๋ยวน้องทูนไปดูในไลฟ์สดเอา ไหนดูสิ โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มีคนมาแล้ว มาค่ะ เอ อ๋อ พี่เพิ่งเอาแฟ้มอันนี้ไว้ให้หนูด้วยค่ะ เผื่อเวลามีลูกค้ามาแล้วถามเรื่อง รายละเอียดเกี่ยวกับอุปกรณ์เนาะ ว่าอันไหนอยู่ตรงไหนอย่างนี้นะ นี่ เอาให้หน้านี้ อันนี้เป็นสเปคหน้าแปลนเนี่ย โอ ดี กับ พิช อะ เออ ที่ให้วัดหน้าแปลน รอก่อนนะ รอก่อนนะ โอ้โห รู้หรือเปล่าว่าชุดแดงมาในธีมอะไร นะ สวัสดีค่ะ พี่กระดาวหูมาเร็วมาก แพ้แสงแดงไว้ก่อน ถูกต้อง ถูกต้อง <laughs> โอเคค่ะ วันนี้จะสอนเรื่อง วายสเตนเนอร์ นะ วายสเตนเนอร์ จะถูกติดตั้งอยู่ที่ทางดูดนะ ทางดูดหน้าปั๊ม เดี๋ยวให้ดูรูปกันนะ เดี๋ยวให้ดูรูปนี้ อ่ะ นี่นะ วายสเตนเนอร์ ต้องอยู่ตรงนี้ สมมติปั๊มอยู่ตรงนี้ วายสเตนเนอร์ อยู่นี้นะคะ อ่ะ ให้ทางนี้ดูด้วยนะ ปั๊มอยู่นี่ วายสเตนเนอร์ อยู่นี่นะ โอเค วายสเตนเนอร์ ช่วยอะไร ก็คือช่วย กรองไม่ให้ขยะที่มากับน้ำเนี่ย เข้าไปที่ตัวปั๊มได้ นะ ขยะก็จะถูกขังไว้ที่ วายสเตนเนอร์ เนาะ แล้วก็ นอกจากขยะแล้วก็มีพวกของแข็ง อย่างเช่น หิน ทราย หรือว่า เศษ เศษแบบ ยังไงอะ เศษแบบเหล็กเป็นก้อนๆอะไรเงี้ย หรือบางทีสำหรับคนที่ใช้ กะโหลกแล้วนานๆไปมันสึกแตกหรือมีน็อตหลุดอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันดูดเข้าไปอะ มันก็จะไม่ไปตีใบพัด ทำให้ใบพัดเราก็ยัง อยู่ดีไม่เสียหาย เนาะ เออ แล้วก็ วิธีการติดตั้ง วายสเตนเนอร์ นะคะ เดี๋ยวก่อน ก่อนไปจะบอกว่าทำไมถึงต้องติด วายสเตนเนอร์ ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่า ขยะเนี่ยมันผ่านเข้าไปในปั๊มเราได้ มันก็จะไปอุดตันเนาะ นอกจากถ้ามันไปอุดตันแล้ว เดี๋ยวก่อนรอเฮียถอยรถเสร็จก่อน คือคังคือคังคือคัง นอกจากมันจะไปอุดตันแล้วเนาะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาไปใช้ในระบบสปริงเกอร์อย่างเงี้ย มันก็จะไปตันที่สปริงเกอร์ด้วย อืม นะคะ ส่วนใหญ่ แต่ส่วนใหญ่จะป้องกันที่ในตัวปั๊มเนี่ยแหละเนาะ บางทีพี่เพิ่งเคยเจอ ลูกกอล์ฟ ถ้วยโฟม อะไรเงี้ย เออ พอมันไปตันหรือมันไปขังในรูอะ แรงดันของเราก็ตกและอัตราการไหลของเราก็ตกและ เออ ก็เลยต้องมี วายสเตนเนอร์ นะคะ แล้วก็ เหตุผลสำคัญอีกอันหนึ่งที่ต้องติดตั้ง วายสเตนเนอร์ ก็เพราะว่า มัน ถ้ามันมีเหล็กอะไรเข้าไปอย่างเงี้ย ถ้าเป็นอะไรที่มันนิ่มๆ เป็นขยะมันก็แค่ติด ปั๊มเราก็ไม่ได้เสียหายใช่ไหม แต่ถ้าสมมุติว่า เรา มันเป็นเหล็กปุ๊บเนี้ย มันก็จะไปตีใบพัดแตกหมดเลยหรือที่เราเคยเจอว่าใบพัดมันบิ่นใบพัดแตก อืม เนาะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้อง ติด วายสเตนเนอร์ ดีกว่า คุ้มกว่า เพราะว่า วายสเตนเนอร์ หนึ่งตัว ราคายังไงก็ถูกกว่าใบพัดใบหนึ่ง อืม เนาะ โอเค แล้วมันก็ทำให้ระบบเราไม่ชะงักด้วย ถ้าเกิดสมมุติว่าเหล็กหลุดไปทีเดียว ก็คือเราต้องถอดปั๊มมาซ่อมแล้ว อีกหลายวันกว่าจะเสร็จนะคะ อ่ะ มาที่วิธีการติดตั้ง วายสเตนเนอร์ แกะใบพัดมันยากกว่าหลาย วายสเตนเนอร์ เนาะ ว่าแต่เขาของเรายังไม่ได้ใส่สักที ต้องจัดต้องจัด <laughs> พี่จุลพงศ์วันนี้ต้องจัดนะ วันนี้น้องเพิ่งมีอั่งเปาแจกตอนท้ายนะ อย่าพลาดนะ อย่าเพิ่งไปไหนนะ อยู่ด้วยกันก่อนนะ โอเคค่ะ นี่อ่ะ สมมุติว่านี้เป็น วายสเตนเนอร์ ใช่ไหมคะ เราจะติดตั้ง วายสเตนเนอร์ แบบไหนนะคะ นี่ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะ ให้เป็นปั๊ม ฝั่งนี้ให้เป็นท่อดูดไปจนถึงกะโหลกนะคะ ดูตามลูกศรนะ ลูกศรมันจะบอกว่าน้ำไหลไปทางไหนนะคะ นี่ติดตั้งแบบนี้ มันจะมีลูกศร ทั้งเหล็กทั้งทองเหลืองเลย วายสเตนเนอร์ จะมีสองรุ่น เป็นเหล็กกับเป็นทองเหลืองนะคะ ถ้าเป็นทองเหลืองการต่อจอยของทองเหลืองจะเป็นเกลียว แต่ถ้าเป็นเหล็กก็จะเป็นหน้าแปลนเนาะ น้องทูนยก น้องทูนยกตัวเหล็กมาให้พี่พึ่งหน่อย เมื่อกี้พี่พึ่งเอามาวางเมื่อกี้ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้น้องช่วย เดี๋ยวจะให้ดูตัวที่เป็นเหล็ก นี่ โอเค เล็กๆไม่มีเลยเนาะ มีแต่ใหญ่ๆนะ กล้ามขึ้นกันเป็นแถว โอเคนะคะ เมื่อกี้ตัวเหล็กก็คือตัวอย่างอันนี้ที่เพิ่งให้ดูคือสองนิ้วครึ่งนะ ติดตั้งตามลูกศร น้ำไหลจากข้างล่างขึ้นมาที่ปั๊มแบบนี้นะ ที่ลูกศรแบบนี้นะ โอเค ต้องเอา ต้องเอาท้อง วายสเตนเนอร์ ไว้ข้างล่าง เพื่อไม่ให้มันเกิดโพรงอากาศ ไม่ใช่ติดตั้งแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเอาไอ้นี้อยู่ข้างบนนะ ไอ้ตัวท้องมันตรงนี้ต้องอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วเวลา แล้วเวลาที่มันตันนะคะ ก็ขันตรงนี้นะ ขันตัวนี้นะคะ เปิดออกมานะคะ เพื่อที่จะเอาขยะออก โดยที่เราไม่ต้องไปถอดข้อต่อถอดจอยอะไรของมันเลย ท่ออะไรก็อยู่เหมือนเดิมหมดเลย ยกเว้นแกะแค่ตรงนี้ เพื่อเปิดเอาขยะออกนะคะ แกะแค่ด้านล่างนะ อันนี้เป็นตัวอย่างของทองเหลือง ต่อไปเป็นตัวอย่างของเหล็กนะคะ ปึ๊บ อันนี้เป็น วายสเตนเนอร์ สามนิ้ว ตัวนี้เป็นสามนิ้วนะ เดี๋ยวพี่เพิ่งดูสิ เหมือนกันเลย ลูกศรมัน ลูกศรมันวิ่งไปทางนี้นะ ก็แปลว่าสมมุติว่าทางดูดอยู่ทางนี้ใช่ไหมคะ ปั๊มต้องอยู่ทางนี้นะ เออ อย่างนี้นะ หรือว่าสลับกันแบบนี้อะ นี่ สลับกันแบบนี้นะคะ วิธีการติดตั้ง ก็คือปั๊มอยู่ทางนี้นะ ปั๊มอยู่ทางขวานี่นะ แล้วอันนี้ก็ไปที่ทางท่อดูดนะคะ อืม วิธีการติดตั้งเหมือนกันก็คือให้ช่วงท้องของ วายสเตนเนอร์ อยู่ด้านล่างนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดโพรงอากาศขังอยู่เนาะ เออ แล้วขยะมันก็จะไปนอนอยู่ข้างล่าง อืม มันจะไม่ได้ไปกับน้ำ เดี๋ยวให้ดูข้างในว่าทำไมมันถึงไปนอนอยู่ข้างล่าง ดูตัวเล็กเถอะเนาะ อ่ะ ชึบ ทำไมมันถึงไปนอนอยู่ข้างล่างนี่นะ เพราะว่าตะแกรงมันเป็นอย่างนี้เห็นปะ ตะแกรงไหม ตะแกรงจะอยู่ช่วงนี้ ช่วงนี้เนาะ ตะแกรงจะอยู่ช่วงนี้ ถ้าน้ำมันวิ่งไปเนี่ย มันต้องเจอตะแกรงก่อนเห็นปะ เออ แล้วมันจะไปแต่น้ำ ขยะก็จะไปกองอยู่ข้างล่าง พอเวลาที่ ถ้าเราติดเกจวัดแรงดูด เราจะรู้ว่ามันเริ่มตันแล้วนะ อัตราการไหลไม่ดีแล้วนะคะ ก็ให้ขันข้างล่างเพื่อที่จะเอาขยะออกนะ ถ้าเป็นทองเหลืองก็ขันเกลียวตรงนี้ ถ้าเป็นเหล็กก็ขันน็อตด้านล่าง ขันน็อตตรงท้องมันตรงนี้นะคะ ขันน็อตตรงนี้นะ มีรูเล็กๆด้วย ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นโคนเป็นแค่เลนก็ขันแค่ตรงนี้ได้นะ เออ อันนี้เป็นตัวอย่างของ วายสเตนเนอร์ สามนิ้ว โอเค แล้วก็ วายสเตนเนอร์ เนี่ยยิ่ง จริงๆแล้วรุ่น เจ เค อ่ะเป็นรุ่นที่ที่ราคาประหยัดที่สุดนะคะ แต่ข้อเสียของ เจ เค ก็คือช่วงเนี้ยช่วงช่วงเก็บขยะมันสั้น แต่ถ้าเป็นของอาริตะหรือของคิตาซาวะอย่างที่เพิ่งเคยเปรียบเทียบให้ดูนะ ช่วงนี้มันจะยาวมากกว่า มันจะกองได้มากกว่า โฟจะดีกว่านะ ถ้าใครมีกำลังทรัพย์ก็แนะนำให้ไปลองอาริตะหรือว่า คิตาซาวะดูนะคะ ตัวที่น้องพึ่งเคยรีวิวไว้ แต่เอาพอใช้ได้ก่อนเนาะให้มันช่วยช่วยช่วย save ระบบเราเราได้บ้างก็ใช้รุ่น เจ เค รุ่นนี้ก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวถ้าใครสนใจ วายสเตนเนอร์ จะให้น้องไปแปะราคาไว้ในคอมเมนต์เดี๋ยวเดี๋ยวฝากน้องแอมเอาแคตตาล็อกไปแปะไว้ที่คอมเมนต์นะคะ อ่ะ มีคำถามอะไรไหมเกี่ยวกับ วายสเตนเนอร์ งั้นถามพี่พึ่งถามแบบนี้ วายสเตนเนอร์ จะต้องเอาช่วงท้องของ วายสเตนเนอร์ ไว้ข้างบนหรือข้างล่าง
ข้างล่าง
เออ ทุกคนต้องตอบเลยนะคะ ช่วงท้องของ วายสเตนเนอร์ ต้องอยู่ข้างล่างนะ เพื่อไม่ให้เกิดอะไร
ขยะ
เออ ต้องให้เก็บขยะข้างล่างใช่ไหม ที่ไม่เอาไว้ข้างบนเพื่อไม่ให้เกิดอันนี้โพรงอากาศ ไม่งั้นอากาศมันจะขังอยู่ข้างบนนะคะ ต้องเอาไว้ข้างล่างนะ เราต้องทำให้ข้างบนนี้มัน smooth ที่สุดเนาะ เออ พี่มนยาฮูตอบมาก่อน เลยก่อนเพื่อนเลยว่าล่าง นี่ โอเคค่ะ ก่อนไปนะคะ เดี๋ยว วันนี้นะ วันนี้ก็เป็นกำลังจะเข้าสู่ช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ เพิ่งก็มีโปรโมชั่นมาแจก อย่าเพิ่งไปนะ อย่าเพิ่งไปนะ เดี๋ยวพลาดนะ เออ สำหรับ สิบท่านแรกนะคะ สิบท่านแรกนะ เตรียมตัวเลยนะ เอามือต่อปุ่มเลยนะ สำหรับ สิบท่านแรกโปรโมชั่นนะคะ ก็คือซื้อ หนึ่งพัน บาท นะ ซื้อ หนึ่งพัน บาท ลด ห้าร้อย บาท หมายความว่ามียอดซื้อมากกว่า หนึ่งพัน บาทขึ้นไปจะได้ส่วนลด ห้าร้อย บาท นี่ ซื้อ หนึ่งพัน บาทจะได้ส่วนลด ห้าร้อย บาทนะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว สิบเอ็ด
สิบ
ให้
สิบ
สิบเนาะ ให้ ให้ใช้สิทธิ์ได้ถึงวันที่ สิบเจ็ด อ่า ให้ใช้สิทธิ์ได้ถึงวันที่ สิบเจ็ด นะคะ ซื้อ หนึ่งพัน บาท ต้องมียอดซื้อ หนึ่งพัน บาท ลด ห้าร้อย บาท ให้สิบสิทธิ์นะ สำหรับคนที่ตอบถูกว่า บ้านบึง อ้าว ถามผิด สำหรับคนที่ตอบถูกว่า เอส เอส Fitting อยู่ที่อำเภออะไร เอาเฉลยไปแล้วด้วยเนี่ย อย่าลืมพิมพ์มานะคะ เอส เอส Fitting อยู่ที่อำเภออะไร จังหวัดอะไรนะคะ แล้วก็สิบท่านแรกจะได้ส่วนลด
ชลบุรีดูก่อนก็ได้ค่ะ
นะคะ จะได้ส่วนลดซื้อ หนึ่งพัน ลด ห้าร้อย บาท อ่า สำหรับสิบท่านแรกนะคะ พิมพ์เข้ามาได้เลยนะ เอส เอส Fitting อยู่ที่อำเภออะไร จังหวัดอะไรนะคะ ต้องตอบทั้งสองอันนะ แล้วก็เป็นผู้แชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมแชร์โพสต์นี้ด้วยนะคะ ถ้าใครที่ขึ้นผู้แชร์แล้วก็ตอบถูก คนนั้นก็จะได้ ส่วนลดไปนะคะ สิบท่าน สิบท่านแรกนะคะ โอเค รอเลยรอเลยนะ อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะคะ โอเค พี่วิสิตตอบถูกแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลืมแชร์นะ เป็นผู้แชร์ด้วยนะคะ ขึ้นผู้แชร์ด้วยนะ ให้สิบท่านแรกนะ คนคนแรกพี่วิสิตนะคะ อย่าลืมแชร์นะ โอเค แล้วเดี๋ยวน้องพึ่งจะไปเช็คคอมเมนต์ตอบมาก่อน ตอบมาก่อนแล้วแล้วอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดแชร์โพสต์นี้ด้วยนะ ต้องขึ้นผู้แชร์ด้วยนะ เออ ตอบถูกกันเป็นแถวเลยเนี่ย พี่สรสิทธิ์ก็ตอบถูกแต่อย่าลืมกดแชร์ โอเค อ่านงั้นเดี๋ยวฝากน้องๆด้วยว่า เดี๋ยวพี่พึ่งจะ list รายชื่อให้ว่าสิบท่านให้ใครนะคะ ซื้อ หนึ่งพัน ลด ห้าร้อย บาท ถูกสุดๆ อ่ะ พี่วิสิตขึ้นผู้แชร์แล้วนะคะ คนแรก เดี๋ยว เดี๋ยวพึ่งจดให้
แล้วถ้าสองพัน
ค่ะ
ถ้าสองพัน
ถ้ามากกว่าหนึ่ง ถ้ามากกว่า หนึ่งพัน ก็ลดแค่ ห้าร้อย บาท แค่คนละ ห้าร้อย นะคะ เออ มาเลย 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 รอจดชื่อเลย เร็วๆ ตอนนี้เลย น้องทุนจัดการเลยลูก เอาที่เหลือนี่ครึ่งคัน <laughs> ขึ้นผู้แชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมแชร์นะคะ มาน้องพึ่งกำลังรอจดเลยเร็วๆ อยากแจกอั่งเปาวันนี้แต่งตัวเป็นอาหมวยมาแจกอั่งเปาเลยอะ คิดตั้งแต่ คิดตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะว่าวันนี้เราจะตื่นสายไม่ได้ เราต้องตื่นมาแต่งตัวแจกอั่งเปา เป็นโปรโมชั่นที่น้องน้ำอนุมัติให้แล้วนะคะ เร็ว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  เอส เอส Fitting ตั้งอยู่ที่อำเภออะไร จังหวัดอะไรนะคะ สำหรับคนแชร์นะคะ นี่ ใครแชร์แล้วมาบอกด้วยนะคะว่าแชร์แล้วนะ ใครแชร์แล้วกลับมาบอกน้องพึ่งด้วยนะว่าแชร์แล้ว เพราะตอนนี้มีหนึ่งท่านที่ได้ก็คือพี่วิสิตนะ W I S I T เนี่ย โอ้โห อัดอั้นมานาน อยากได้อะไรบอกมาเลย เพราะว่าซื้อ หนึ่งพัน ลด ห้าร้อย บาท สำหรับ คนที่ตอบถูกนะคะ <laughs> สำหรับคนที่ตอบถูก กดแชร์ แล้วก็ตอบคำถามว่า เอส เอส Fitting อยู่ที่อำเภออะไร จังหวัดอะไรนะจ๊ะ ง่ายมากอ่ะ หนูคิดคำถามง่ายเกินไปหรือเปล่า <laughs> คนแรกนะคะ คนแรกคือพี่วิสิตนะคะ ใครแชร์แล้วกลับมากดแชร์ด้วยนะคะ ตอบคำถามให้ถูกนะ เอส เอส Fitting อยู่ที่อำเภออะไร จังหวัดอะไรนะคะ อ่า พี่วิสิตบอกว่าดีเลย ผมจะซื้อตัวส่งขยายพอดี พี่สุรชัยชุ่มชูจันทร์บอกว่าแชร์แล้วนะคะ พี่น้ำพลน้ำพลบอกว่าแชร์แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเพิ่งจดชื่อก่อน พี่สุรชัยตอบคำถามเพิ่งหรือยัง เอส เอส Fitting อยู่ที่จังหวัดอะไรอำเภออะไร <laughs> ตอบคำถามด้วยนะคะ นอกจากแชร์แล้วตอบคำถามด้วยนะคะ โอเค คนที่สองนะคะ พี่ พี่นำพล ทรัพย์ ทรัพย์เจริญใช่ไหมคะเพิ่งอ่านถูกไหม อ่า สิทธิ์ที่สอง สิทธิ์ที่สามนะคะ ก็คือ พี่ เดี๋ยวนะ พี่สุรชัยตอบหรือยัง พี่สุรชัยตอบแล้ว พี่สุวิชัยนะคะ ชุ่มชูจันทร์อ่า คนที่สามนะคะ เร็วสามสิทธิ์แล้ว สามสิทธิ์แล้ว เอส เอส Fitting อยู่ที่อำเภออะไรจังหวัดอะไรกดแชร์ด้วยนะคะ กดแชร์ให้ขึ้นผู้แชร์นะคะ แล้วกลับมาบอกน้องพึ่งด้วยว่าแชร์แล้ว นะ โอเค เมื่อกี้พี่สุวิชัยนะคะ พี่นำพลนะคะ พี่สุรเชษฐ์ พี่สุรเชษฐ์แชร์หรือยังคะเดี๋ยวนะ ตาลาย ตาลาย <laughs> ตาลาย ตาลาย พี่สรสิทธิ์ บอกว่าอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี อย่าลืมกดแชร์แล้วกลับมาบอกน้องพึ่งด้วยนะ นะคะ ตอนนี้ยังเหลืออีกหลายสิทธิ์เลย ให้สิบสิทธิ์นะ โอเค คนที่สี่ พี่สุรเชษฐ์นะคะ พี่สุรเชษฐ์สารสินนะคะ S I L P นี่ แล้วใครได้สิทธิ์แล้วก็ทัก inbox ไปนะ บอกน้องเลยว่าอยากได้อะไรนะคะ ถ้ามี มียอดมากกว่า หนึ่งพัน บาทได้ส่วนลด ห้าร้อย บาท โอ้โห แจก สิบ ท่าน สิบ ท่าน สิบ ท่าน เร็วๆ เร็วๆ กติกาคือ กติกาคือ ตอบว่า เอส เอส Fitting อยู่ที่อำเภออะไร จังหวัดอะไรนะคะ แล้วก็กดแชร์ให้ขึ้นผู้แชร์ แล้วกลับมาบอกน้องพึ่งนะคะ จะได้ส่วนลด ซื้อ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปลด ห้าร้อย บาทนะคะ พี่เนตั้ม N A Y T U M นะ อยากได้อะไรไปสั่งน้องเลยนะคะ สิทธิ์นี้ใช้ได้ถึงวันที่ สิบเจ็ด นะคะ คนที่หกเดี๋ยวน้องพึ่งจะไปโพสต์ที่หน้า Facebook นะคะ ว่ามีใครบ้าง ใครบ้างที่ได้สิทธิ์นะ เผื่อ เพื่อยืนยันนะ เพื่อยืนยันตัวเองนะคะ โอเค ตอนนี้มีห้าท่านแล้ว ระหว่างที่เราไลฟ์สดตอนนี้ ดีเลยนะ พี่อะไรนะ พี่จุลพงศ์ พี่จุลพงศ์เราจะได้ซื้อ วายสเตนเนอร์ <laughs> ข้างล่างนะคะ เออ พี่อะไรอ่ะ พี่แก่นนครนะคะ ตอบถูกด้วยว่าท้องของหัวท้องของ วายสเตนเนอร์ ต้องเอาไว้ข้างล่าง ไม่ต้องเขินอายนะในการตอบเพื่อให้ได้รางวัลนะ อย่าชักช้านะ น้องพึ่งไม่ได้แจกบ่อยๆนะ ไม่ต้องกักแบบว่า เออ เดี๋ยวเกรงใจอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะแบบอยากให้คนอื่นได้ไม่ต้อง นี่แบบว่าคนละครึ่ง <laughs> น้องพึ่งให้สิทธิ์คนละครึ่ง <laughs> ซื้อ หนึ่งพัน ลดห้าร้อยนะคะ อ่า สำหรับใครที่กดแชร์ ตอบถูกนะคะ เออ เอาไว้ตอนนี้มีห้าท่านแล้ว เดี๋ยว ขอตัวไปทำงานก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาเก็บห้าท่านสุดท้ายให้ เดี๋ยวสำหรับคนที่ดูย้อนหลัง นะจ๊ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก่อนไปก็ เอ่อ วันนี้เป็นวันทำงานสุดท้ายของพึ่งแล้วก่อนที่จะหยุดยาวนะคะ ไม่ใช่วันสุดท้ายของชีวิตนี้ <laughs> ไม่ใช่นะ โอเค แล้วก็ อยากจะอวยพรให้กับพี่ๆทุกคนนะคะ ว่าให้ทำธุรกิจอะไร ทำสวนอะไรก็ขอให้มีผลผลิตเยอะๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ มียอดขายเยอะๆ นะคะ ขอให้มีระบบน้ำที่ยอดเยี่ยม น้ำไหลแบบว่าแรงทุกหัวสปริงเกอร์นะคะ แล้วก็ต้นไม้ได้รับความชุ่มฉ่ำให้เรามีน้ำได้ใช้กันเยอะๆนะคะ ในปีนี้เนาะ แล้วก็ อย่าลืม เอ่อ อย่าลืมกดแชร์ กดติดตามน้องพึ่งเอาไว้นะคะ จะทีมครูพึ่งจะยังมาสอนทุกวันนะคะ แต่ว่าเจอกันอีกทีคือหลังจาก หลังจากตรุษจีนแล้วน้องพึ่งจะหนีเที่ยววันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เจอกันอีกทีวันจันทร์ที่ สิบห้า นะจ๊ะ แต่ว่าไม่ได้สอนแต่เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวทะเล เพราะว่าน้องพึ่งจะไปเที่ยวทะเลปรานบุรี โอเค เดี๋ยวจะพาป่าไปเที่ยวด้วยนะคะ อย่าลืม มาเล่นเกมด้วยกันนะ อั่งเปาของน้องพึ่งยังอยากแจกให้ครบทุกคน อยากให้ทุกคนได้ใช้ประโยชน์อันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย